น้องซอคะวันนี้เรามาที่ไหนนะ
รู้แล้วว่าทำไมถึงมีสิงโตอยู่ที่นี่
ทำไมคะ
เข้าไปเจอสิงโตเลย
อ๋อเหรอวันนี้เราอยู่ที่ไหนไหนบอกแม่ก่อน
อยู่ที่สวนสัตว์ไฟเขียว เราอยู่ที่บึงฉวากค่ะส่วนแรกที่เราจะเข้าไปคือสวนสัตว์นะคะ
สวนสัตว์เหรอเข้ามาก็เจออะไรเนี่ยไลออน
เจอ ไลออนเพราะว่า มีลูกปั้นไลออนเขาน่ะก็ต้องมีไลออนจริง
เข้าไปก็จะเจอไลออนเลยใช่ปะเดี๋ยวว่าป๋าซื้อตั๋วก่อน ผู้ใหญ่20 บาท
ผู้ใหญ่ 2 คนผู้สูงอายุ1 คนเด็ก 1คน
บัตรอย่าทิ้งนะคะ
อย่าทิ้งใช่
ถ้าไม่มีเจ้าที่ตรวจเอาออกมาให้หนูฉีกหน่อยนะ
โอ้โหสิงโต
เหมือนที่เราบอกเลยเข้ามาเจอสิงโตก่อน
ต่อ
ไหนสิงโตอยู่ไหน
นู่นไงนอนอยู่
ไหน
เสือ
โอ้ ยังเช้าอยู่ยังไม่ตื่นนะคะ
ไลเกอร์
โอ้ยเรา
เฮ้ยทำไมรู้ว่าไลเกอร์อ่ะ
มีป้ายบอก
เออเฮ้ยป๋าเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเลยซอ
เอาไม่ใช่สิงโตเหรอ
ไลเกอร์ไง
อ๋อ
เป็น
โอ้ยมันนอนอยู่
นี่มันเป็นว่ะไลเกอร์
ไลเกอร์ลักษณะเด่นเป็นสัตว์ผสมข้ามพันธุ์ที่เกิดกับสิงโต
กับเสือ
ตัวผู้โอ้สิงโตกับเสือผสมพันธุ์กันออกเป็นไลเกอร์เลย
เพื่อนหนูอ่ะ
ไลเกอร์ไลออนกับไทเกอร์มันมีไทออนไหมต่อ
โอ้
ใช่มันเป็นไลเกอร์ ใกล้ชิดมากเลยอ่ะ
ไหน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 
ใกล้ชิดมากอ่ะ
ไหนเฮ้ยมันหลับอยู่นะ หลับอยู่นะคะทุกคน
นอนไม่รู้ร้อนรู้หนาวเลยนะ
ไลเกอร์ยังไม่เช้าใช่ไหมยังไม่พร้อมรับแขกเรามากันเช้าไปใช่ไหมไลเกอร์
ฮัลโหลฮัลโหลคุณไลเกอร์แข็งคอ
กำลังหลับกันสองตัว
ไหนคิดว่าตัวไหนคือตัวเมีย
ตัวนู้นตัวผู้มีแผงคออ่ะ
ตัวเมียเหรอ
ตอนดูนี่มันมีไข่นั่นตัวผู้
<laughs> ว้าววิวสวยนะคะทุกคนวิวสวยมากดูดิดูแม่น้ำ อ้าวบึงเหรอ <laughs> บึง เดี๋ยวเราจะไปดูสัตว์ แอฟริกาหมีควาย
แต่หนูเห็นแต่เสือนะ
ไหนคะ
เฮ้ยนั่นไง นั่นไงตัวอะไรนอนอยู่
เอ้ยเสือนี่ไง
เนี่ย
เสือโคร่งเบงกอล
โอ้วันนี้สัตว์ยังหลับอยู่นะคะ
ตัวนี้
เรามากันเช้ามากนะคะพวกสัตว์ ก็เลยยัง
ตัวขาว
ไม่ตื่นกันนี่คือเสือโคร่งขาวนะคะ ไหน
นู่นข้างในนู่นมองไปไกลๆนู่นเห็นไหม
ที่มีต้นไม้ใช่ไหม
เออนู่นสุดนู่นเลยเห็นปะ
โอ้โหไหนเนี่ย
โอ้นั่นไง
แม่ไม่รู้แม่
ฟูด นู่น
อ๋อไกลมากข้างก็คือดีมากเลยอะ
เดินเข้าตรงนี้ด้วยป่ะ
วิวดีมาก ใช่ใช่ใช่ อย่ายื่นนิ้วมือเข้าไปในกรงนะคะ ห้ามขว้างปลาสัตว์
เฮ้ยนู่นเสือดาวเห็นละ
มันอยู่ข้างในยังไม่พร้อมทำงานที่เราเดินพยายามเดินหา
เลยนะ
ในระหว่างที่เราพยายามเดินหาเราก็เจอตัวนี้นอนอยู่
พี่ อยู่
บ๊ายบายบ๊ายบาย
<laughs> ทุกคนนะ
มันน่ารักมากมันสวยกว่าในสวนสัตว์อื่นอีกนะ
เออเนาะ
มันสะอาดที่อยู่มันก็
ขยะ
เออ
สะอาด
ดูดีน่ารักมากเลยนอน
ยายยิ่งรักมากกว่า
บายสวัสดี Hello Good morning สวัสดีตอนเช้าตื่นยังคะตื่นยัง อ๋อตื่นแล้วไปแล้วนะ
ตัว
สองตัวเท่านั้น
ทำไมนะ
ในรอบ 100 ปี
พบที่อินเดีย100 ปีพบเพียง12 ตัวนี่คือเสือโคร่งไหนอะ
โอ้เสือเยอะเลยอ่ะ
ก็เขาบอกว่าเสือมี50 กว่าตัวเลยนะน้องซอ
โอ้ยนู่นตัวมันถูกแท่นร้อน
เฮ้ยดูมองหน้าดูโอ้ยโอ้ยโอ้ยส่งเสียงน่ารัก
นี่
อันนี้แห่โอ้โอ้
โอ้ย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 
อย่า
เอ็น
โอ้ย
ดุอย่าดุอย่า
ป๊า
เสือ
แล้ว
เสือโคร่งขาวเยอะมากอ่ะเนาะ
มี10ใน100 ปีมี12 ตัวอยู่ที่นี่50 ตัวแล้วอ่ะ
โอ้ยคือ
แสดงว่าประมาณ300 ปีนะ
ไม่ได้นับเลยว่าเจอกี่ตัวน้องซอได้นับบ้างไหม
ตัวนั้นหันตูดให้เรา
ได้นับบ้างไหมว่าเจอแล้วกี่ตัว
ไม่รู้ตัวนั้นแต่รู้ว่าตัวนั้นหันตูดให้เรา
โอ้ยดูนี่ สวัสดีอ้าวจะถ่ายรูปเดินหนีเลย
ไม่ได้กินเด็ก
อันนี้สีอะไรอ๋อนี่คือเสือโคร่ง
ธรรมดา เดินมันเดินวนไปมันเดินวนงั้น3-4 รอบอะก็เดินออกมา
ไหนอ่ะ
น่ะ
นั่นไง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 
เดินอยู่นะไอ้ตัวนู้นก็นอนอยู่นั่น
อันนี้ก็วน
อันนี้วนอยู่นั่นนะ
อันนี้มันหิว
แล้วเก็บนี้ไว้นะ
<laughs> เออสวัสดี โอ้ยเดินอะไรเดินไปเดินมาเป็นไรฮะเดินไปเดินมา
เสือดำ
บรรยากาศดีมากเลยนะคะทุกคนค่ะ มันดีมากเลยอ่ะ
อุ้ยเสือดาวนอนอยู่บนนั้นด้วย
เอาเหรอเพิ่งเห็น
เป็นทางไอ้ตัวหิวข้าวหมาเลยที่มันเดินเพ่นพ่าน
เฮ้ยมาแล้วเสือดาวเดินมา
มาสวัสดี
นี่เดินมานี่แล้ว รักนี่เลยดู
ลิงกระรอก
เอ้ ยตัวอะไรเนี่ย
สควอรัล
มันร้องเหมือนกระรอก
ลิงกระรอก
ลิง
เลย
ลิงกระรอก
กระรอก ลิงผสมกับกระรอกออกมาเป็นลิงกระรอก
อ๋อมันร้องเหมือน
ลิงขนาดเล็ก
รู้แล้วทำไมเขาถึงว่าเรียกว่าลิงกระรอกเพราะมันบินผ่านผลมันกระรอกแล้วเหมือนกระรอก
เหรอ
แต่เป็นลิง
ดู
บินเป็นกระรอกเลยเหรอฮะซอ
เออใช่
น่ารัก
บอกว่าก่อนนะ
นอนกลนอยู่
สิงโตนอนกลนอยู่
นอนกลนกลนเหมือนซอเลย
สิงโตนอนกลนอยู่
แล้วตัวนู้นตัวผู้นอนอยู่ข้างในนู้น
อะไรอ่ะ
สิงโตทำไมมีในนี้ นี่ป้ายสิงโตแต่ทำไมมีเสือ
ป้ายสิงโต
พออยากเข้ากรงไหม เนี่ยเข้ากรงขึ้นต้นไม้เนี่ยแล้วเดินไป
เมื่อก่อนอาจจะเป็นสิงโตไง ไหนสิงโต
นี่โตไหม
โอ้ยสิงโตนอนน่ารัก
แล้วเห็นอึสิงโตไหม
สิงโตนะ
เฮ้ย
ตัวน่ารัก
ของจริง
หน้าถ่ายรูปจะมานั่งให้ถ่ายรูป
มีแคทไง
ของจริง
เมื่อกี้มันนั่งให้ดูตรงเลยน่ะ
มีอะไรให้กินไหม
มัน
มีอะไรให้กินไหม
ไม่มีอะไรให้กิน
เขาคงกินเล็กๆมั้งเนี่ยที่ใส่เขาเล็กๆเองอะ
อ๋อมังคุดนี่ไง
อ๋อนั่นไง
ตัวอะไรนะตัวนี้ชื่ออะไรนะ
แต่เขาไม่มีคนขายอ่ะ
ไปเดินก่อนเดี๋ยวไปเดินก่อนเดี๋ยวเรามาใหม่ ลิงกระรอกดูมันเหมือนแบบว่า ดูรีบไต่ใหญ่เลย
น้องขวัญ นี่ไงน้องขวัญเนี่ยเพิ่งมาใหม่
เขามีรอบโชว์
มันกินอะไรอ่ะ
โอ้
โอ้ยนี่ไปเล่นน้ำอยู่
<laughs>
วันนี้เป็นน้ำ วันนี้เป็น
ยืนนิ่งมากเลยปะ ยืนนิ่งมากเลยนึกว่ามันยึดป้าย
นั่นสิ สวัสดี ตรงนี้เมื่อก่อนอะไรนะมีนกเยอะใช่ไหม
นกเต่าอะไรพวกนี้
แต่เขาย้ายไปแล้ว
ย้ายไปไหนอะ
ไม่รู้ ตกลงว่า ไหนไหนไหน อู้ยตัวใหญ่มาก
อีกัวน่า
โอ้ มันไม่ทำแผนโชว์เราอ่ะ สวัสดีนกยูง เขาปล่อยนอกกรงได้นกยูง
เฮ้ยนกขุนทองซอ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ ปีนขึ้นข้างบนเลย
เราต้องเดินอ้อม ชะนีมันลิงไงหรอ
อ๋อเหรอชะนี
เขาห้าม เฮ้ยมีเม่นใหญ่เลยเนาะ
หนูก็จะอยู่ห่างๆ
ทำไม
เม่นใหญ่ แข็งคอยาว
แบบนี้แหละ
เต่าเห็นเต่าป่ะ
เออ
เห็นเต่าสองตัวแล้วก็อยู่ในนั้นด้วย
เราไม่งอน นั่นไง
นี่เต่าอีกโอ้โหเต็มเลย
นั่น
อ๋อ
นี่ก็เต่า
มัน น่าจะภาพหรือเปล่า
อ้าวแล้วแต่นี่มันเม่นนะทำไมเจอแต่เต่าล่ะ
เต่าเออตะภาพหรือเปล่านะใช่
ไม่เลย
ไหนนกแก้วอยู่ไหน
เฮ้ยมีกระรอกด้วย
ไหนคะ
กระรอก
อ๋อ กระรอกมีทุกที่เข้าไปได้ยังไง
แต่หนูไม่เห็นเหยี่ยวดำนะ
<laughs> เหยี่ยวแดง
ทำไมมีทั้งเหยี่ยวแดงเหยี่ยวดำอ่ะ
โอ้ย ไกด์เลยโตวาลี่
ตัวนี่
สวัสดี
มันเป็นสัตว์หายากใช่ไหม แล้วก็เห็นในการ์ตูนมานะเขาบอกว่า ทำไมตัว
เหมือนอียอมาก
ลาและรอ
<laughs> ลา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 
ล่อ
ลาลาลา
อะไร
โอ้นี่ตัวอะไรเนี่ย
มันล่ออยู่เอาลา
ลา
ตัวอะไรดีคะ
ได้ต้องตัวโกงเลยจ้า
ให้ใครดีให้ใครดี
เขาบอกว่าลามาลายีลาลาได้หมด
กินได้หมดใช่ไหมคะ
ไปเลย
ไปเลย ปิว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  นี่มาตัวนี้มาแล้วเอาให้ตัวที่เดินมาก่อน <laughs>
ไอ้ม้าไอ้ม้า
มาสิ
ไอ้ม้า
อียออียอกินไหมอียอถามดิ
ให้มาอีกตัวทีลูก
อียอกินเออ
ให้มาอีกอันนึง
มาลายก็มี
แล้ววิ่งตามเลยกลัวเดินไม่ทันวิ่งตามเลยฉลาดนะเนี่ย
พอแล้วนะ ไปไม่ได้แล้วนะบ๊ายบาย
ตกมันมาหรือเปล่า
มาแล้วตรงนั้นวิ่งมาตาม
อ่ะให้อีกตัวหนึ่งลูก โอ้ชอบถั่วเหรอชอบถั่วเหรอ ไม่ถึงยีราฟละใช่ไหม <laughs> โอ้ยมานะ
เอาถึงยีราฟแล้วต้องซื้อใหม่
โอ้ยนี่เดินตามเดินตามอยากกินถั่วอยากกินถั่ว
ตามกันแล้วกัน
เออฉันอยากกินถั่วนู่นนู่นตัวนู้นก็เห็นตัวนู้นก็เห็น ทำไงดีล่ะเธอเดินออกมาได้ไหมล่ะ อ้าวซอมันวิ่งมาแล้ว
เดินออกมา
อ่ะเดี๋ยวเราค่อยซื้อให้ยีราฟให้มาให้หมดอ่ะ เอ้ยเขาไม่ให้บอกว่าไม่ให้ย่ายีราฟ
ไอ้ถั่วฝักยาว
อันนี้ไงนี่เนี่ยไปเดี๋ยวค่อยไปซื้อใหม่ไป อยู่ระหว่างการรักษาคือยังไงไม่สบาย <laughs> ไม่ถึง
พอแล้วฉันให้ตัวอื่น
ยีราฟก็กินถั่วสัตว์ที่นี่กินถั่วเป็นนะ อุ้ยใกล้มาก
นู้นมันมีหลายตัวเลยซอ
เอาไป เดี๋ยว นั่นอะไรไม่รอเลย ไปนะคะไม่รอใครเลยนะคะ
ติดไว้ดิแม่ มันต้องขึ้นมาให้ตรงนู้น เพราะว่ามันติดไอ้นี่ไง
มันโหดอยู่นี่มันไม่ได้มีตัวเดียว
จังหวะมากมาก
เดี๋ยวนะตัวเนี้ย
ปีนปีนแบบปีน
โอ้นี่ตัวนี้ก็ย้ายมา
อันนี้มันอร่อยกว่าไอ้ผักนี่ใช่ไหม
มานี่มา
ไปเนี่ยมา
เป็นไงบ้างลูก ผิวเป็นไงบ้าง
นุ่มมาก
ผิวนุ่มเหรอใช้อะไรอ่ะที่รัก ใช้อะไรอาบน้ำเหรอผิวนุ่ม เนาะ
ให้อาหารสัตว์หมดเลยนะ ทุกสัตว์นะ
ปอบ๊ายบาย โอ้โห โอ้โหมีเสียง ไม่อาหารปลานะคะ ไหน ปลามากินเหมือนวัดแสงไหมมีปลาอะไรคะที่นี่ปลาอะไร อ้าวไม่มองไม่เห็นปลาเลยนะ โอ้โหโอ้โห ชะนี
ได้ยินเสียงไหมคือเสียงชะนี
ชะนี ชะนีก็ดัง กินไหมเนี่ยกินนะแต่ว่าไม่โผล่ตัวมาให้เราเห็นเลยว่าเป็นตัวอะไร หรือจะไม่ใช่ปลา
ปลาตะเพียน
<laughs> หรือว่าจะไม่ใช่ปลานะ
ตะเพียน
อ่ะเฮอีกแล้วลูกฟัง โอ้ มันกินไหมเนี่ย
นี่ไง
ค่อยๆกิน
น่ารักมาก
โอ้ยดูเคี้ยวดิ น่ารักเนาะเบบีเบบีพรุ่งนี้จะ4 เดือนแล้ว
มันก็เป็นแมวอ่ะ
<laughs> แมวยักษ์
มันก็เป็นแมว ไปแบ่งไอ้ตัวนู้นป่ะฝั่งนู้นอ่ะไป
เออเขาเกี่ยวออก
ไหนไหน ขึ้นมาขึ้นมาเออขึ้นมา
ขึ้นมาข้างบนดิ
วางข้างบนเนาะ
โอ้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 เดี๋ยวหกเดี๋ยวหก
อ้าวแล้วอีกตัวนึงไปไหนอ่ะ
อยู่ในตอนนี้ตอนนี้
ไปเรียกเพื่อนมา
มาเร็วมาเร็ว ไปไหนอ่ะ
อ่ะโอ้ยโอ้ย
โอ้ยหกไปแล้วไม่เป็นไร
ขอ
อ๋อตัวนั้นได้กินน้อย
อ่ะเดี๋ยวก็ถือไม้ไว้ถือไว้โอ้โหเขี่ยลงมา เนี่ย เดี๋ยว มันหยิบแล้วเปลี่ยนด้วยเปลี่ยนด้วย
อ๋อ มาหยิบเอง
โอ้โหหกหมดดิ ไอ หนูถือเอง นี่น้องซอไปฝั่งนู้นบ้างดิที่มันมีโอ้โห เอายังไม่หมดเลยตัวนี้ยังมา
เออ
กินไม่หมดเลย
ยังไม่หมด
ยังเต็มมืออยู่เลย
มันกินอะไรอ่ะ
หนอนนี่
อ๋อเหรอ หยิบกินหนอนหยิบหนอนกินน่ะ
หน่อยตัวนู้นดิ